สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจืนสาวลาวสองหนึ่งเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เราก็มีสมาชิกมาเพิ่มสองคนเนาะพี่น้อง ก็คืออ้ายกกจืนแหล้วเนาะเพิ่นมาแต่ไทยมาเฮ็ดนาจนแล้วแหล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงมายามบ้านเนาะ และมื้อนี้เพิ่นก็กลับมาจากบ้านเมียเพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็มีพ่อเฒ่าเพิ่นลงมาส่งนำเนาะ เพิ่นสิมากินข้าวเที่ยงนำเราเนาะพี่น้อง ซึ่งจืนกับแม่ยายคันก็มีสองเมนูมานำเสนอเนาะ <laughs> ก็คือขัวจีน่ายหรือว่าบางคนเพิ่นเอิ้นจิหล่อเนาะ อ่า คันฝั่งไทยก็จิโปมเนาะพี่น้อง แล้วก็มีตำบักหุ่งเนาะ สองเมนูบ้านบ้านเรานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปเข้าครัวลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะ อันดับแรกเราก็สิมาดังไฟก่อนเนาะพี่น้อง หากจีน่ายให้ละใส่ <laughs> มาดังไฟก่อน
เพื่อใส่แล้วพอดีกิ
อืม
พอดีได้เติมถ่านใหม่
เฮาก็เฮาก็บ่ใส่อันนั้นก็ได้ ใส่ขี้โพจักหน่อยมันก็น้ำติด
นี่คนใส่ซอยนี่มันเตียง
ถ่านเบิดก็อย่าตื่มใหม่
เออเฮาดังเออเฮายั่วไผไว้ซื่อ
ดังติดไว้แล้วมันจั่งดี
มันบ่แม่น
เพื่อสิได้ขัวเนาะพอแล้วลูก
อ่าเลือกก่อนที่ถ่ายใส่เลย
โอ้โฮ เก็ดเบิด
อ่าให้มันควรอู้ควรอ้าวแบบนี้แหล้วมันจั่งนานติด
อ่า
จีน่ายนี่แม่นอ้ายเราเอามาแต่บ้านแม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้อง ประมาณร้อยกว่าโตนี่แหละเนาะ มีทั้งตัวตายแล้วก็ตัวเป็นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นซื้อขังไว้เนาะ แล้วเขาเจ้าก็มีการสับโตมันแหน่มันก็เลยตายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิเฮ็ดเบิดนี้เลยเนาะ เพราะว่ามันตายแล้วเนาะพี่น้อง สิขัวไว้เนาะ เหลือกินแล้วก็เข้าตู้เนาะพี่น้อง
ไม่ใช่นะคือ
ใส่จีน่ายเด้อพี่น้อง ใส่ผู้เดียวบ่ไหวเพื่อสิแล้วบ่ง่าย
ใส่จิโปมเด้อพี่น้อง
อยู่คนละเรือนกันพี่น้องบ่ต้องแปลกใจหรอก อันนี้มันก็หลายชื่อเอิ้นเนาะ บางท้องถิ่นเพิ่นก็ฮ้องจิหล่อเนาะ บางคนก็จีน่าย คันว่าอยู่ฝั่งไทยก็จิโปมเนาะพี่น้อง มันก็แล้วแต่บางท้องถิ่นเนาะ แต่บางคนในบ้านนี่เพิ่นก็เอิ้นจิหล่อก็มีเด้อพี่น้อง มันก็แล้วแต่ผู้สะดวกเอิ้นเนาะ คือเรานี่ ตั้งแต่รุ่นพ่อย่าแม่ย่าพาฮ้องจีน่ายก็จีน่ายมานำเลยเนาะพี่น้อง
จิหลีดก็มีเด้อพี่น้อง
จิหลี จีน่าย จิหล่อ
จิหลีดมันสิเป็นโตน้อยๆลายๆเนาะพี่น้อง
คือ
โตสีน้ำออกน้ำตาลจักหน่อย อ่า ขัวจิรอ ตอนหาบลูกชายได้พี่น้องลูกชายมาแต่กรุงเทพแต่ว่ามาแต่ดนๆแล้วแหละ
มาเป็นเดือนแล้ว
<laughs> มาแต่บ่ทันได้ดำหน้าเพิ่นมาดำหน้าน้องหาก็มาหาแม่ ดีใจหลายลูกชายมาหาก็เลยขัวจิรอตอนหับ
จิหล่อก็เพิ่นซื้อมาจ้ะ <laughs>
แม่งกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องแม่บ่มีเงิน
บ่แม่นอยู่บ้านเรามันบ่ค่อยมี
หาของกินน่ะอึดได้พี่น้องกบเขียดก็หายาก ไปเบิดมื้อจนค่ำก็ยัง บ่แม่นเบิดแต่เช้าท่าเพลงก็ได้ดอกพ่อแจวขาบหนึ่งสองขาบผู้โชคดี ผู้โชคบ่ดีก็บ่ได้แม่ใหญ่คันไปยามได้สองคน แต่แจอยู่เทื่อหนึ่งแกงเทื่อหนึ่ง ประมาณนี้แหละเผลอๆหมู่เอาหายนำได้พี่น้องเอ้ย เจ้าของบ่ได้
อืมไงเปื่อยนำก็มี
มันเปื่อยเนาะนางเนาะ
ไผเราติดอยู่บ่ล่ะ
เบิ่งเด้อ
บ่ส่ง
บ่ค่อยสิติดดูดอกเจ้าดังไผ
บ่เหลือ
บ่เหลือ
ติดอยู่
ว่า นี่เปื่อยนะน่ะ
ซื้อค้างไว้พี่น้อง
มันของซื้อแต่ว่านี่บ่หาม มันหลบเปื่อยเนาะ เออมันเปื่อยมันก็เปื่อยได้พี่น้อง
อืมไงพี่น้อง จิหลายจิหลายวะจินายมันตัวใหญ่ตัวงามอยู่แต่ว่าเขาเจ้าสาบมัน
แต่สิบ่ถิ่มดอกพี่น้องมันหาอึด เปื่อยก็กินเน่าก็กินขัวสุกแล้วก็
ทางเรายังบ่มีคนมาขายเนาะ
นี่ก็เล็กน้อยมันก็แพง แต่แม่ยายคั้นไปสะดวกมื้อละสามร้อยสี่ร้อยพุ่นแม่ยายขุดน่ะพี่น้องเอ้ย ซะจืนเพิ่นปาดดังเพิ่นบ่เห็นแม่เพิ่นขุดเนาะ
เคยไปขุดน้ำอยู่นะ
คนไปนำกันน่ะเยอะ เขาเจ้าไหวอยู่แต่บ่ได้ได้เท่าข่อยเด้ ข่อยขุดอยู่แบบมานับแข่งกันโอ้คือเพิ่นว่า คือได้แท้คือว่าขุดสะๆคนสะแล้วมันได้มันขุดเขียนเนาะพี่น้อง
มีเปื่อยแฮงเลย
ตัวได้เปื่อยก็บ่ใส่ใส่เลยโลด ของดีมีน้อย
ตอนนี้ก็ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง บ่อนใส่ก็สิมีอยู่สองบ่อนเนาะก็คือก้นเพิ่นแล้วก็ในคอเพิ่นเนาะพี่น้อง ในคอเพิ่นก็สิมีเหนียงในก้นก็สิมีขี้เนาะพี่น้องเอาออกเบิดแล้วเนาะบัดนี้เหลือแต่หัวเหลือแต่ก้นก็มีมันขาดมันเปื่อยไปนำพี่น้อง เพิ่นซื้อไว้แต่มื้อวานนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็สินำเอาไปคั่วเนาะบัดนี้พี่น้อง ไผ่เราพอดีแดงพี่น้อง นี่เกลือเรา สองก้อน <laughs> ใส่หลายเค็มหลาย แล้วก็ตามด้วยแป้งนัวเช่นเคยพี่น้อง อันนี้บ่ต้องห่วงใส่หลายแซ่บหลาย เอาขี้นายลงเลยพี่น้อง จีน่าเราก็บ่ได้นับเนาะว่าจักโต มีแต่เอาออกมาแล้วก็ล้างใสเลย แล้วยังแต่หัว
ที่นายมันตายเนาะล้างตั้งหาหกน้ำยังขุ่นเฉย
ไปเบิดมื้อพู้นจักบ้านเราจั่งได้ส่ำนี้เนาะ
อืม
เผลอๆสองคนรวมกันพู้นแหละ อึดแล้วก็แถมยังบ่ทันละตัวใหญ่พร้อม ไปขี้หูดเราใส่เลยบ่
มันโพดคักๆจั่งใส่นะ
สิมันอยู่บ่จ๊ะวะ
นั่นแหละ
มันได้เด้อจีน่า
อืม
เอาใบขี้หูดลงก่อนพี่น้อง คันซื้อเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าทอดเอาเนาะแม่
อืม
มันมันน่ะ
เขาเจ้าทอดเอาแต่ทางนี้ผั้นบ่กินมันเนาะพี่น้องมันผิดกระเพาะก็เลยเว้าง่ายง่ายก็คือบ่มักของมันทุกอย่างที่ทอดแล้วบ่มักพี่น้อง
อืม ถือกลิ่นหอมแน่บัดนี้นะ
อืม
ตอนนี้ขัวจีนายเราก็ใกล้สิสุกแล้วแหละเนาะพี่น้อง ยังท่าแต่น้ำเพิ่นแห้งก่อนจั่งสิปรุงหม้อเนาะ คั่วใส่ใบขี้หูดหอมหอมพี่น้อง ร้อยกว่าโตคือสิกินบ่เบิดดอกคาบเดียวนะพี่น้อง ไฟสิไหม้หม้อแล้ว ให้มันแห้งแห้งมันจั่งแซ่บ ได้เวลาปรุงแล้วนี่พี่น้อง แห้งจะสิไหม้หม้อเลยเนาะ นี่เราก็สิเทใส่จานเลยเนาะพี่น้อง เปลี่ยนเมนูกะทันหัน ตอนแรกว่ามีตำบักหุ่งแหน่ แต่พอจัดไปจัดมามันเต็มกระโตกเลยพี่น้อง ก็เลยตัดตำบักหุ่งออกเนาะ บ่ได้ตำซ้ำ เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ของกินในพาข้าวเราก็สิมีอยู่สามอย่างเนาะพี่น้อง อย่างที่หนึ่งก็สิเป็นขั่วซี้นเนาะ อย่างที่สองก็สิเป็นลาบซี้นเนาะพี่น้อง เป็นลาบดิบเนาะบ่ได้คั่วซ้ำ อย่างที่สามล่าสุดสดสดใหม่ใหม่เลยแม่นขั่วจีนายเราเนาะพี่น้อง นี่เป็นพาขาวแล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้ตำบักหุ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเอาไปเสิร์ฟเลยเนาะ
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ฮอจีน่ายได้มื้อนี้ต้อนรับลูกชาย
มีแต่เห็ดเก็บปู
มาเด้อมาเด้อฮอจีน่ายลาบสีนในได้พี่น้อง สมเฮ็ดปัวก็มี เบิ่งเขาอยู่
มันไข่
เอาไข่ติ
อืม
จูบดูมันไข่
ตอนใส่คือบ่เห็นตัวไข่
จูบดูมันไข่
บ่แม่นคนกินก็ไข่ว่ะ
มาไม่เจ็บ
อันนี้มันสมอ่ะ
สม
กินแล้ว
ดูหากะออกแต่ตู้วงว่าหรือว่า
ไม่ได้กินอ่ะ
ว่าเพิ่นมาตอนเพลงแล้วคือพอได้กินแล้วเพิ่นมาก่อนบ่เพลงจ้ะ
น้ำมันจบ
อืม
กินข้าวเช้าแล้วก็ออกมา
อืม อันนี้ตาดองเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเฒ่าของลูกชายอันนี้คือลูกชายแม่ยายคันอันนี้คนกกคนโกนี่รูปรอคองามได้พี่น้องเอ้ย งามได้แม่คือหยังนี่
เตี้ยๆเนี่ย
เบิดในเรือนบ่มีคนสูง
ตาดอง เพิ่นมาส่งลูกชายสิกลับกรุงเทพแล้วยังรอถาบัตรพี่น้องเอ้ย มาแต่ดนแล้วแหละมาดำหน้า แต่หน้าแล้วก็ไป
ป้าบ่บีนะ
บริการ
ตำเจียวเพียงบ่
อืม
อืมผัก
เจอน้ำปลาน่ะ
อืม อืม เออกันนะ
เดือน
โอชิ
เดี๋ยวเด้อหวานเด้อแต่ดอง อืมเอาก่อนแบบนึง
ผมมีเงินไม่ได้กินอาหารก็มีโอ้ของกินปลาเบิด
อืม
อ่าเขายาก
ลูกขอแห้งบ่ซื้อบ่ได้กิน
ไม่ได้กินอะไร
อืม
เมื่อวานนี่แหละมันโคเก็บไปนิดใหญ่
อืม
<laughs> อ่าแล้วสัญญาให้ลูก
เพราะว่า
ไหลลูก
ไปหามันก็บ่ได้มันบ่มี
จับปนินไปแล้วจับ ที่ซื้อกินอยู่โคกแต่ผมชูลูกชูเพมันกินแน่แต่ผม
บางน้ำ
อืม
ตกอยู่ในรถมา
อ่า
น้ำหมอกแกงหันเขาไปหาได้หลาย
กลับมาตอนเช้าเก็บออกมา
กิโล
ที่รอนนะ
มันสมหง
เจ้าคือบ่ไปจ้ะ
จะบ่ไปบ่
อืม
ย่านนะ
ไม่คน ไม่มีมือไปเนาะ
โยก็หาส่วนเอาเลยลูกเอ้ย
ส่วนว่าก็ไปอยู่สองสามหมู่
เออไปอยู่บ่อนใดก็ให้มีหมู่บ่อนนั้นมันปากมันเว้ามันคุยแล้วก็ดีได้คน บ่ปากบ่เว้าก็บ่ได้อืม
อืมอืม ตกใส่ขาม
อืม
หัวที่โอ่งหัวที่โคน
ถามเลยเห็นคน
อืม
มันเป็นแม่จอยและลุยน้ำไป แม่หน้าเที่ยงเอิกเนี่ย
เขาเป็น
ก็ ก็จะบ่ได้ก็กบคนบ่ถามว่านะ
จะจะมาทางบรรทัดบ่ บ่ทางดีแล้ว
หมู่คืออดใดว่าคนอดใดกบหางบ่ถามบ่ถามอะไรนะ
อืม
ทางมันแห้ง
หางบ่ถามว่าอยู่ที่ปุ้ย
ว่าหันน้ำท่วมไปบ่ได้
อืมก็ถามแหละเนาะ
แบบไหน
เฮาไปอยู่นำเพิ่นเฮาต้องถามเพิ่นก่อน ถ้าเพิ่นถามเฮาบ่ได้ เฮาเฮาอยากลืมเนาะ ไปไสพ่อเฒ่า ป้าลุงเอื้อยน้าบ่าวน้าสาวก็ถามไปเนาะ
แบบโปรยกอง คนเหนือเหินนั่นอันรถประมาท
อืม
คน คนเราถึงนะ
อืม
เป็นไดเอ่ยเตะแซ่บอยู่อะ
แจ่วตัวนี้ก็แซ่บตัวนี้ก็แซ่บ
บ่เชื่อดอกบ่ยุกโป้นะ
มันบ่จักไปอ่ะมามาลงจะเหิน
อืม
แนวพังไอ้ตัวเลยเนี่ยมันมันมันนั่นแหละ
มันเว้าน่ะดีคนเฮา
ดูแล้วก็หมู่ไปฮะไปนี่
ไปอยู่บ่อนใดก็ มีหมู่บ่อนนั้นแหละก็
อื ม มันอยู่ในใจน้องเขาเองแหละ
ห่อ
อืมก็แม่น
มันคน
บ่คือแห้งนี่ฮอน่ะใบเดียวเขาเหรอ
กินไหนห่อพักเลยว่าเป็นพักห่อที่ไหน
ผักแก้มก็ได้แต่ผักอันเนี้ยไข่ทองบ่ได้นั่งเลือด
ไม่แต่ห้ากับกินข้าวเช้าแล้วล่ะ
จักจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
สิบเอ็ด
สิบโมงบ่
บ่มันกลายละสิบนะแม่นแต่ใส่จีน่าย
บ่ทันหอดสิบเอ็ดนะ
สิบกว่า
พุ่น
สิบโมงสิบแปดนาที
แน่
เหรอ
อืม
สิบโมงเกือบครึ่ง
ยังสองเจ็ดครึ่งนึง
ถ้าก็กินข้าวแล้วก็ออกมา
จักชั่วโมงออกมาแต่บ้าน
ชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งก็ฮอด
อะไรวะ
ถ้าไปบ่จักดาวน่ะคือว่าไกลแท้ๆเนาะ
เดี๋ยวเผื่อถามทางเผื่อ
อืมช่วงข้อยไป
มันก็
แปดโมง
มาน่ะ
เร่งรถบ่สะดวก
ยังเลยออกมา
หักตอนมาเลยไหวนะ
อืมตอนมาก็ไว
เที่ยวสองสามเทื่อคราวเดียวฮอด ชั่วโมงกว่าข้อยแล่นรถไวชั่วโมงเดียว
เล่นแปดสิบ
มื้อนี้จืนบ่ได้ร่วมพาข้าวนำจุเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าจืนเราก็กินข้าวอิ่มๆเนาะพี่น้องกลืนก็สิบ่ลงแล้วเนาะก็เลยว่าอ่าให้ซุเพิ่นกินก่อนเดี๋ยวจืนกินนำหลังเนาะพี่น้องบ่แม่นแนวอื่นดอกเนาะเราก็กินข้าวอิ่มจุเพิ่นก็จ่มคือกันว่าเราก็กินข้าวอิ่มเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เราก็สิบโมงครึ่งเนาะพี่น้องก็พากันกินข้าวแล้วเนาะจืนเลยยังบ่ทันละอยากพี่น้องกินข้าวหว่างสวยๆนี่เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ตามคลิปเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวจืนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้เช่นเคยเนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย